สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่กับรายการคนสวยพาเที่ยว วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ไหนคะพี่หน่วยนา
หน่วยงาน
อยู่สีเกตค่ะ
อยู่ศรีสะเกษ
วันนี้เราพามาเที่ยวศรีสะเกษเรดิโอ
น่ะ แล้วเราก็มากินส้มตำกันนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ
สองท่านนะคะทุกคนชึบ ท่านที่แรกนะคะ ท่านที่แรก
โอ้ย
ท่านแรก
ทันทีเลย
My Daily นะคะ ท่านที่สองนะคะ คัพเค
ไอ้หนุ่มออส้
ก คัพเค้กเบาไทยบ้านไทยบ้าน ไม่
ไอ้หนุ่มเอล
ก็พาเรามากินส้มตำนะคะ ที่ร้านร้านไหนคะ
ร้านร้านอะไร
นั่นเดี๋ยวมันก็ไม่สื่อดัง
ป่า
เนี่ย
ส้มตำป่าเจย ยำแหนม
ยำเหนียว
อร่อยมากคือทุกคนตั้งใจกินมาก ไม่สนใจกล้องเรา
โอ้ยผมซื้อบนรถหาล้านสองชั่วโมง
บอ ความจริงความ
บ่ตั้งใจกินมั้ง
ความจริงหิวนะคะทุกคนตื่นตั้งแต่เช้ามานี่บ้านกินข้าวนี่คือข้าวเช้าโดยเวลาจากโมง
สี่โมงแรง
สี่โมงแรง
ห้าโมงครึ่งแล้ว
เออหาโมงครึ่ง หิวแห้งก็สิหาร้านพอ
อ๋อของที่แล้วก็เหนื่อยมาก
แมน
เดี๋ยวถ่ายอาหารให้ดู
เตียงมากเขาจะเปิดเลย หูเลยว่าเวลากินเขา โอ้แบบใจน้อยพวกกินมาเลยเนาะ
แล้วอุ้ยแล้วเราก็จะพาทุกคนไป เที่ยวคาเฟ่กันต่อนะคะเราจะดูนะว่าค่ะว่าเราจะไปคาเฟ่ไหน บอกติดติดคัดคัด จักผู้ใดมันขึ้นไปรอมานะคะทุกคนแต่บอกบอกบอลใส่ ตรวจ เมื่อคืนไปตรวจมา
กูงงเลย
ไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันที่ คาเฟ่
แล้วก็
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็พามาเที่ยวอนันตลีที่อุบลราชธานีนะคะ อยู่อำเภอสิรินธรนะคะทุกคน
เดี๋ยวนะคะ วันนี้อ่ะก็ไม่ได้พร้อมเท่าไหร่นะ ถ้าน้องบอกว่าจะพามาคาเฟ่ก็ไม่ได้พร้อมเท่าไหร่นะคะ
แต่ดูชุดนะคะทุกคน
ไม่ได้พร้อมเท่าไหร่
คนพามานั่งเศร้ามาก <laughs> อยากเล่นน้ำแต่เล่นไม่ได้ ไม่ได้ชุดมานะคะ วิว
แก่มากนะ
วิวสวยมากทุกคนจะบอก
แต่ว่าคุ้มอยู่นะต้องว่าเข้าคนละแปด
แบบเราเรานอนอยู่แบบตื่นขึ้นมาก็แบบใส่ชุดนี้มาเลย จริงๆนะ
จริง
วิวดีมากทุกคนเราอยู่ไม่ใช่อุบลอย่างกับไม่ใช่อุบลเลย
เขาอยู่เกาหลีหรือเปล่า
อันนี้ไม่เหมือนเกาหลีอยู่บาหลี
ไอยองฮาเซโย อ๋ออุบลวะ
ไม่อุบล ดูดิทุกคนดูแสงดูอะไรเอ่ยแบบ วันนี้เราต้องได้รูปถ้าไม่ได้รูปเราไม่กลับนะคะ
เปิดคลิปเปิดคลิป
แล้วก็มีวิวตรงนี้นะคะทุกคนวิวดีมากสุดๆ บรรยากาศดีๆลมเย็นเย็น